ข้าพเจ้า
จะกระทำพิธี
จะกระทำพิธี
บวงสรวง
บวงสรวง
พลีมวลสาร
พลีมวลสาร
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
อินทสุวรรณโน
อินทสุวรรณโน อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ของจริง
ปกติไฟดับไหม
ไม่ดับไฟไม่เคยดับ
ปกติดับไหมพี่
ไม่อะ
ไม่แน่ใจนะฮะน่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้นะครับผมมาที่โรงหล่อพุทธสำเร็จนะครับเอามวลสารนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับมาหลอมเป็นมวลสารนะครับเป็นการพีมวลสารนะครับซึ่งพระที่ได้มาอ่ะขอดูเลยฮะขอดูฮะนี่นะครับพระที่ได้มาเนี่ยจะเป็นพระเก่าของหลวงปู่โต๊ะหมดเลยนะครับถ้าไล่เรียงดูเนี่ยมีเกือบครบทุกรุ่นนะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมนำมาพีมวลสารให้ดูนะฮะจริงๆเนี่ยจะมีห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นห่วงทองคำของหลวงปู่โต๊ะนะฮะห่วงเหรียญเนื้อเงินเนื้อนาคนะฮะเนื้อทองแดงเนื้อนวะคือมีหมดเลยก็เลยถือโอกาสเอาห่วงที่เก็บเอาไว้เนี่ยมาหลอมเป็นมวลสารเลยนะครับก็จะมีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์เก่าๆของหลวงปู่อยู่นะครับคุณก๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมอันนี้เป็นเจ้าของโรงหล่อ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณก๊อกพุทธสำเร็จนะครับ
ผมก๊อกพุทธสำเร็จนะครับเป็นเจ้าของโรงงานพุทธสำเร็จนะครับก็เป็นโรงงานที่ได้รับความไว้วางใจในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสร้างบารมีครั้งนี้ครับ
ครับ
ทำทั้งเหรียญปั๊มแล้วก็เหรียญหล่อครับที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างออกไปนะครับ
เดี๋ยวผมแจ้งก่อนพระที่ผมเอามาหลอมเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระที่ชำรุดไม่ชำรุดก็ทำผิวใหม่นะฮะผมเองจะไม่เอาพระที่สภาพดีๆหรือสมบูรณ์มาเนื่องจากวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆแล้วชุดนี้เป็นแค่บางส่วนเพราะผมเอาห่วงมาอีกเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในงานแล้วกัน อาจารย์ครับแล้วทำไมต้องมีขั้นตอนพลีมวลสารทำไมไม่ปลุกเสกพระเลยฮะ
ไม่ได้
ครับ
ก่อนจะเข้าสู่พิธีการหล่อหลอมมันต้องผ่านพิธีกรรมก่อน
ครับ ครับ
พิธีกรรมก่อนที่จะมาพิธีการ
ครับ
บางทีของเนี่ยเป็นของของบูรพาจารย์เก่า
ครับ
ก่อนเราก็เราจะทำการสิ่งใดก็ต้องบอกครูต้นท่านก่อน เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับสำรวมกายวาจาใจรำลึกนึกถึงคุณงามความดีนึกถึงสิ่งที่เราจะประกอบความดีกันในครั้งนี้นะครับเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะโมสามจบพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า
จะกระทำพิธี
จะกระทำพิธี
บวงสรวง
บวงสรวง
พลีมวลสาร
พลีมวลสาร
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
อินทสุวรรณโน
อินทสุวรรณโน ปกติแล้วเวลาอาจารย์ไปที่ไหนเนี่ยต้องมีเรื่องราวถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ราบรื่นมีติดขัดไหมฮะ
ไม่ต้องอะไรเลยเริ่มแรกถ้าที่ไหนไปแล้วไม่ดีนะ คนที่มาให้กันทะเลาะกันชอบจริงชอบเถียงกันพอถึงมันของเนี่ยนะหกตกหล่นไม่สวยงาม คุณใจจริงสังเกตแต่ผมผ่านพิธีมาเยอะ
จริงเหรออาจารย์
อืม
นะครับผมก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะผมผมเป็นเหมือนเป็นเหมือนฆราวาสแล้วผมไปเจิม
ไม่เกี่ยว
จะได้ความศักดิ์สิทธิ์ไหมฮะ
เหมือนกันเจตนาเราดีศรัทธาเรามี ทุกอย่างที่ศรัทธา ถ้ามีศรัทธาความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำลงไป
ครับ
สำเร็จหมดครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่โอ้ต้องอาจารย์ที่มาช่วยทำพิธีให้ในวันนี้นะฮะขอบคุณครับอาจารย์ครับ ตอนนี้นะผมก็จะนำพระ ที่เป็นมวลสารเนาะนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนตรงนี้จริงๆเป็นบริเวณของการหล่อจริงๆโรงงานของพุทธสำเร็จเนี่ยมีสองส่วนผมไป survey มาละส่วนแรกเป็นโรงปั๊มตรงนี้เป็นโรงหล่อนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วผมเนี่ยจะเอาพระของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระเก่านะผมบอกก่อนนะเป็นของแท้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พระเนี่ยเขามีร่องรอยชำรุดไม่ว่าจะมีการทำผิวใหม่หรือสีผิวเขาเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่เจ้าของเดิมเก็บไม่ดีแล้วก็ไอ้ห่วงเนี่ยฮะที่ผมบอกไปนะครับห่วงที่เป็นเนื้อทองแดงเนื้อนวะ
ทองแดงกับนวะ
ใช่ครับผมเอาถอดออกมาจากเหรียญของท่านนะครับที่ผ่านพิธีปลุกเสกนะฮะของแท้หมดนะครับเพราะฉะนั้นพระรุ่นนี้นะครับพุทธคุณเต็มเปี่ยมนะฮะไม่ต้องกลัวเลย
ในส่วนของตรงนี้เราเนี่ยไม่ได้ทำซีซัวนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์จัดการเลย
อ๋ออาจารย์เขามีพิธี
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์จัดการก่อนเพราะว่าเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านทำพิธีปลุกเสกมาแล้วเราคนธรรมดาไม่อยากไอ้นี่ให้อาจารย์จัดการ
ให้อาจารย์จัดการเพราะอาจารย์ท่านก็จะมีเรื่องของ
พิธีกรรม
พิธีกรรมของของท่านนะครับโอเคครับนั่นเดี๋ยวไปกันเลยฮะ
ไป
อาจารย์ครับเรียนเชิญเลยฮะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ของจริง
ปกติไฟดับไหม
ไม่ดับไฟไม่เคยดับ
ปกติดับไหมพี่
ไม่อะ
ไม่แน่ใจนะฮะน่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับไปจุ่มน้ำเนี่ยเพื่อให้ตัวโลหะเนี่ยเขาเย็นนะครับก็มาปัดเงาเพื่อให้โลหะฉนวนเนี่ยเขาสวยงามพี่ผมถามนิดนึงพี่ปกติตั้งแต่อยู่มาเนี่ย เคยหลอมมวลสารแล้วมีไฟดับไหม
ไม่มีครับ
ไม่เคยเหรอพี่
ไม่เคยครับ
อันนี้เรื่องจริงไหมพี่
ครับ เรื่องจริงครับ
เมื่อกี้พี่จุ่มปุ๊บไฟดับเลยนะ
ครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เออผมผมงงนะ อ่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันแต่ผมว่าแปลกมากวันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคือไฟดับเนี่ยแต่งานราบรื่นนะครับไม่ใช่ว่างานมีปัญหานะนี่นะครับเป็นแท่งมวลสารสีสวยมากเลยอ่ะเหมือนเหมือนพิงโกเลยอ่ะเห็นไหมฮะ โหสวยมากนะฮะอ่ะโอเคได้มวลสารแล้วเดี๋ยวเราจะเอามวลสารแท่งนี้ไปใส่ในพระรุ่นสร้างบารมีกัน ผมเนี่ยได้แกะ เหรียญทองคำของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ผมสะสมมาเอาห่วงมาซึ่งห่วงทองคำเนี่ยมีพิธีปลุกเสกอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาห่วงหลอมไปเป็นมวลสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มของหลวงปู่โต๊ะหรือเหรียญหล่อนะฮะก็จะมีมวลสารที่เป็นทองคำจากพระเก่าหมดเลยนะครับ นี่นะครับเป็น ทองคำเป็นแท่งทองคำที่เมื่อกี้เนี่ยทาง โรงปั๊มเนี่ยเขาหลอมมาแล้วนะครับก็จะมีเป็นมวลสารที่เป็นห่วงทองคำอยู่เดี๋ยวจะเอาทองคำสี่ก้อนเนี่ยไปรีดนะฮะแล้วก็ปั๊มพระเลยแต่ผมจะลองปั๊มดูด้วยว่าการทำพระเนี่ยยากแค่ไหนนะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนทำอะไรครับพี่
รีดทองคำครับ
อ๋อ
เพื่อให้ได้ขนาดเราจะต้องไปปั๊มครับ
รีดเพื่อให้
ให้มีความบางเหมาะสมกับพิมพ์ที่เราจะต้องปั๊มครับ
อ๋อแล้วเราสามารถเอ่อ
กำหนดได้ว่าใช้แล้วใช้เบอร์ขนาดไหนกี่มิลเบอร์อะไรครับ
กับ อ๋อแต่เขาจะมีให้อยู่แล้วว่า
ก็มีเบอร์อะไร
เหรียญเหรียญทองคำเนี่ย
ครับ เราน้ำหนักเท่าไหร่เราเราต้องใช้เบอร์ประมาณไหน
อ๋อ เขาเขาวัดยังไงพี่ขออนุญาตนะครับ
วัดมีเบอร์บอกครับ มีเบอร์
อ๋อเราเอาทองคำยัดเข้าไป
ครับผมเป็นหวีเขาเรียกหวีวัดเกลียวครับไอ้หวีวัดวัดวัดความหนาครับ
อ๋อ ครับ เราก็รีดให้มันบางๆแล้วค่อยปั๊ม
ครับผม ครับผม
อ๋อโอเคครับนั้น พี่ทำงานกันนะ
เราครับเดี๋ยวผมขอรีดลองลองดูครับ
ได้ครับ
ผมประทับใจคุณเอมตอนที่ไปช่วยเช่าพระหลวงปู่โต๊ะกับผู้หญิงคนที่ป่วยเป็นมะเร็งอะครับ
ครับ อ๋อ คุณมีคุณป้าท่านหนึ่งเป็นพระบูชา
ครับเจ เจเจเจงานครับ
อ่าเป็นร้านขายของชำนะ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อ๋อพี่พี่เป็น FC ผมเหรอฮะ
ครับผม
โหพี่นั้นผมฝากงานด้วยนะ
ได้ครับ
เอาสวยๆเลยนะ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ผมผมติดติด
เมื่อได้แผ่นแบบนี้ตรงตามเบอร์แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปปึ้ง ปึ้งกันไป หลังจากที่รีดมาเป็นแผ่นแล้วนะครับเห็นทาง ทีมงานที่หล่อพระ ที่ปั๊มพระเขาบอกว่าเขาจะต้องเอาไฟมาลนแบบนี้นะครับเพื่อที่ให้โลหะเนี่ยมันคลายตัวแล้วค่อยเอามาปั๊มเป็นพระนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณก๊อกนะครับพุทธสำเร็จคือนี้จะต้องมีคำถามกับ FC หลายคนเลยถามว่าทำไมต้องเป็นพุทธสำเร็จ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณก๊อกอธิบายเลยฮะ
เพราะว่าเราเนี่ยมีชื่อเรื่องการทำเหรียญรูปเหมือนไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อต่างๆ ที่ทำออกมาแล้วมีความเหมือน
ครับ
เหมือนเรียกว่ารายละเอียดรอยย่นรอยเหี่ยวของเราแหละเราทำออกมาได้เหมือนราวกับว่ามีชีวิต
ซึ่งผมบอกเลยว่าการทำครั้งนี้ค่อนข้างยากลำบากด้วย
ใช่
จริงๆลองเล่าเหตุการณ์ไหมว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงผมอยากได้แบบนี้แบบนี้ซึ่งคุณก๊อฟก็บอกว่าโอ้โหมันต้องรื้อใหม่หมดเลยนะแต่ผมประทับใจมากคือคุณก๊อฟบอกไม่เป็นไรอยากได้ยังไงบอกผมเดี๋ยวผมปรับแก้ให้ทุกอย่างผมเลยเริ่มขั้นตอนใหม่หมดเลยเหมือนกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับก็เลยทำให้การทำครั้งนี้ค่อนข้างนานเลยคุณก๊อฟเราไปดูดีกว่าว่าต่อไปเนี่ยขั้นตอนจะเป็นยังไง
คือ ได้ครับ
นะครับผมจะมาปั๊มเหรียญทองคำนะครับนำเลิกในวันนี้นะฮะเป็นเหรียญทองคำของหลวงปู่โต๊ะนะครับหนึ่งสองสาม อ่าครับอ่าทีนะฮะ อ๋อเนี่ยเนี่ยขึ้นมาขึ้นแล้ว เหลืออีกกี่เหรียญนะประมาณสิบกว่าเหรียญนะ งั้นเดี๋ยวเราให้พี่ไปทำต่อแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะฮะทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นการพลีมวลสารนะครับการหล่อหลอมมวลสารนะฮะ ขั้นตอนการปั๊มพระนะครับน่าจะจบภายในวันเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณโรงปั๊มพระพุทธสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับนี่
พยันเขียนมาให้ตั้งใจมางานนี้โดยตรงก็เป็นยันตรีสิงเห
อาจารย์ทำเองเหรอฮะ
อ้าวเขียนเอง
โอ้นี่ยันของหลวงปู่โต๊ะนะครับยันตีสิงเหนะอาจารย์เอามาให้เลย
จริงๆผมเขียนไว้ด้วยนะกะว่าเดี๋ยวเขียนต่อแล้วกันเนี่ยที่ระลึกในงาน
อุ้ยอาจารย์อาจารย์เขียนรายละเอียดไว้ด้วยนะ
อ่า
อาจารย์เขียนว่าที่ระลึกในพิธีบวงสรวงหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน
จริงๆต้อง อินทสุวรรณ ตอนแรกก็จะเขียนชื่อให้แหละแต่นี่มันไม่ทันได้
อ๋อ จริงๆต้องเป็นหมึกหมึกเขียนเพิ่มใช่ไหมฮะ
เขียนเอาเองได้เลย
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ที่ระลึกกันที่ระลึกกันครับ